ได้ประสบการณ์ก็ได้ เพราะว่าซุมื้อนี่งัวก็บ่คือสมัยเก่า
ค่ะ
ต้องเขาออกลูกคลอดลูกมาก็ต้องฉีดยาให้ยาบำหลอกบำรุงให้ ไปบำรุงน้ำนมเขา
ค่ะ
แล้วก็ได้ว่าไงได้เงิน
<laughs>
ได้เงิน แต่สมัยว่างปี 2 ปีขึ้นว่างหันก็ได้หลายบาทอยู่ค่ะ
คันเฮาปล่อยออกแต่ละปีนี่ ถือว่าได้เฉลี่ย บอกได้บ่คะ
เว้าง่ายๆ อยู่นี่มันได้ปีหนึ่งกับ ส่วนมากมันสิขายแต่งัวผู้ งัวแม่นี่ก็คือพี่บ่ทันได้ขายไหมค่ะ ก็คือว่าเอาไว้ถ้าผสมเป็นแม่พันธุ์ไปอีกก่อน ส่วนมากแล้วบัดนี้คอกนี่เพิ่นออกมาเพิ่นมีแต่งัวแม่ อันงัว 13 ตัวนี่มีงัวผู้อยู่สองตัวค่ะ
ค่ะ โอ้
เออ นั่นล่ะ
เลี้ยงลุเด้อนี่เนาะ เขาเอิ้นเลี้ยง
แม่นค่ะผู้ใดก็ว่าเลี้ยงลุอยู่ ก็เลยว่า เออ เอาไว้ก่อน จังซี่กับแม่สาว
ค่ะ
แม่สาวอยู่เดี๋ยวนี้สี่แม่ คาดว่าแล้งนี่ก็สิ